ชัดตะนะ
เข้ามาข้างในแล้ว
เข้ามาข้างในแล้วนะครับซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งกระดูกไดโนเสาร์ นะครับพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับ อันนี้เป็นพวก เอียงแน่ล่ะลูก กระดูกไดโนเสาร์ติ
ปะการัง ปะการัง
ไปเข้าไปเบิ่ง เป็นจั่งใด เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกให้เดินตามรอยห้อยไดโนเสาร์ไปเลยนะครับ เข้ามาทางในเย็นเย็นครับห้องแอร์นะครับ โอ้โถงนะครับตึกใหญ่นะครับ กว้างขวางไปเบิ่งกระดูกไดโนเสาร์นะครับ น้องโดนัทเบิ่งอยู่ทางพี่โอ้อันนี้รูปปั้นซื่อๆลูก อันนี้รูปปั้นซื่อๆ มันกระดูกยี่แท้กระดูกยี่หยังนอนี่เนาะ เพิ่นให้จับให้แตะให้ต้องบ่นี่
หลุมขุดค้นที่หนึ่งก็เลยพ้อนี่ติ พ้อสองกระดูกนี่
ลักษณะคือกระดูก
อันนี้หลุมขุดค้นที่สองถ้ำเจียก็เลยพ้ออันนี้
อันนี้มีข้อมูลอยู่นะครับแต่ว่าผมสิบ่อ่านนะครับเด้อเพราะว่ากระชับเวลานะครับ ให้ท่านผู้ชมผู้ใดผู้อยู่ใกล้หรือว่าอยากมาเที่ยวมาเบิ่งกะจังค่อยมาอ่านเอานะครับ <laughs> คงสิบ่มีเวลามาอ่านนะครับนี่เป็นพวกกระดูกนะครับ มีวิดีโอเป็นข้อมูลฉายเบิ่งพร้อมนะครับว่า ความเป็นไปเป็นมาพบรอยพบกระดูกพบหยังอยู่จังใดจุดใดนะครับของ เนื้อที่พื้นที่ของ เขตจังหวัด อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนี่นะครับ กระดูกขาหน้า แข้ง ของ นกนะครับไดโนเสาร์ที่เป็น ประเภทนกนะครับ อีกห้องนึงนะครับเป็นห้องกระจกนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวบ่สามารถเข้าไปได้นะครับเข้าไปตั้งแต่เจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ อันนี้เป็นห้องวิจัยนะครับอันนี้เป็นกระดูกคิดว่าเป็นกระดูกแท้ๆเลยล่ะครับนี่ เบิ่งเนื้อมันสิแตกต่างจากพวกที่อยู่ข้างนอกนี่อยู่นะครับ นะครับ ถูกจัดวางไว้แบบว่าบ่ให้คนเข้าเพ่นพ่านเลยนะครับ โอ้ หลายนะครับเป็นกระดูกอยู่ทางพุ่น โตพุ่นหนาดูก่อนเนาะ จัดอยู่ใจกลางห้องโถงเลยนะครับ ยกแผ่นหินมาทั้งแผ่นเลยนะครับแผ่นหินที่ว่ามีโครงกระดูกมีหยังนี่นะครับ
เป็น
ข้อมูลก็อยู่พี่นะครับ
คล้ายๆโตหนึ่งเลย
คล้ายๆเป็นโครงกระดูกตัวหนึ่งเลยเนาะ อยู่ใจกลางห้องโถงนะครับ ทางนี้ดูนัด มันกระดูกอย่างนอนี่ โอ้อยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นอยู่ครับผู้บ่ท่านเคยมาเห็น น้องโดนัทไปยืนเทียบกันกับขานะครับ ส่วนขาของกระดูกไดโนเสาร์ น้องนัทเท่าใด120เท่าใดลูก126ติ
มายืนเคียงขานี้แล้วมายืนขานี้ด้วยเคียงไหน เคียงขาใด เคียงส่วนไหนโอ้ย
เพียงเครื่องแข็งมันเครื่องแข็งหรือหัวเขา
หัวเข่า
ตามรอยไดโนเสาร์ไปอีกนะครับ น้องโดนัทโอ้กระดูกไดโนเสาร์มีอยู่ทุกแก่ทุกมุมนะครับที่มันจัดแสดงไว้นัดไปหันบ่ได้ลูกมันออกไปข้างนอก เขาต้องขึ้นไปชั้นสองพี่
เอาขึ้นไปชั้นสองกันลูก
ขึ้นไปพูนนะครับชั้นสองมีเล่าบันไดขึ้นไปนี่ เมื่อสิไปเบิ้งนี่ก่อนไปเบิ้งห้องในนี่ก่อนปะ
ไปห้องนี้ก่อนไปสวนไดโนเสาร์
มาเบิ้งห้องนี่ก่อนนะครับ โอ้เป็นน้ำตกพร้อมนะครับนี่ มีไดโนเสาร์ห้องเอาทางออก ทางเขาอยู่พี่ทางเขาอยู่พี่นัด ทางเขาอยู่นี่เป็นเขาทำนะครับ นี่นะครับ นะครับหลังจากที่เฮาออกจากห้องที่ว่ามีไดโนเสาร์ห้องแล้วนะครับเฮาก็ได้ขึ้นมาชั้นสองนะครับ โดยที่ชั้นแรกเฮาก็เบิ่งกระดูกเบิ่งหยังของไดโนเสาร์ไปแล้วนะครับ
ใส่อันไหนกด
ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสองแล้ว นะครับ
แด่จังไดตัวนี้
โดยที่จะย่างอ้อมไปตามนู่นล่ะครับไปตามรอยไดโนเสาร์พาไปนี่แหละครับ นะครับ ชั้นแรกที่เดินเข้ามา ตอนนี้อยู่ชั้นสองแล้วนะครับ
แร่อันนี้เป็นแร่
หินแร่
แร่แคลไซต์
หินหยก
7แร่ เฟลสปาร์8แร่อะซูไล
ส่วนนี้เป็นหยังสนัดข้าเจ้าสิให้เปิดเบิ่งอยู่ได้ครับนี่ แร่เฮมิมอร์ไฟ มันมีชื่ออยู่
แร่สติปไนท์ว่าซั่นนะ
แร่สติปไนท์
อันนี้หยังเหล็ก นี่เด้อ้ายแร่เหล็กเป็นจั่งซี้ แร่เหล็ก เฟส
ตัวส่วน
เฟล เฟลสปา อุปกรณ์ในการสำรวจ เขาเจ้าสำรวจตั้งแต่ปีอิหยัง32เป็นบ่เป็นนักสำรวจเลย นักสำรวจ
น้องนัดกับแม่สิลงไปอีกนะครับ ว่าสิเข้าไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์อีกอันนั้นออกไปให้พ่อถ่ายรูปเลยเด้อเข้าไปหั่นเดี๋ยวพ่อสิถ่ายรูปให้พากันเข้าไปอีกว่าซั่นครับว่าสิกลับเข้าไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์อยู่ทางพู้นนะครับเข้าถ้ำก่อนนะครับเข้าถ้ำแล้วก็สิย่างอ้อมไปใต้สะพานไปหาไดโนเสาร์เพิ่นว่าสิไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์อีกเมื่อกี้คนหลายนะครับถ่ายบ่ได้นั่นตรงทางออกนะครับอยู่ชั้น2นะครับก็สิออกไปถ่าน้องโดนัทกับแม่อยู่ข้างนอกนะครับ อยู่ทางนอกพู้นทางลานจอดรถข้างนอกพู้นนะครับตึกอาคารใหญ่นะครับ อาคารกว้างขวางดีนะครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็พาลูกพาหลานมาได้นะครับ หรือว่าทัศนศึกษาก็น่าสิได้ความรู้หลายนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันหลายนะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับอำเภอเวียงเก่านะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวสิลงไปข้างล่างพุ่นนะครับก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อแบตโทรศัพท์ก็สิเบิดพอดีนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม